กระบี่เหินพิชิตฟ้า ตอนที่ 2 จับกุม จวบกระทั่งเวลาย่ำค่ำ ฉินอันกล่าวคำอำลาน้องชายอย่างอาวรณ์ พาภรรยาและบุตรธิดานั่งรถม้ามุ่งไปยังทางใต้ของเมือง ม่านราตรีเยี่ยมกลาย ฉินอิ่นเปลี่ยนเป็นชุดดำทั้งร่าง มาถึงนอกจวนพักอาศัยของฉินอัน ยืนอยู่ในมุมสลัวมุมหนึ่ง ดูจากเครื่องหมายที่ข้าทิ้งไว้บนตัวพี่ใหญ่ ก็คงเป็นที่นี่แล้ว ฉินอิ่นเพ่งมองจวนแห่งนี้ นี่เป็นครั้งแรกที่ข้ามายังจวนของท่านพี่ คาดไม่ถึงว่ามาด้วยเรื่องปีศาจ เพียงสาวเท้าก็เหิน10 กว่าจั้ง สู่ยอดสิ่งปลูกสร้างหลังหนึ่งภายในจวนโดยไร้สุ้มเสียง เขากึ่งนั่งยอง กวาดตามองทั่วทั้งบริเวณจวน จวนแห่งนี้ครอบคลุมพื้นที่หลายมู่ มีบ่าวไพร่หลายคนเดินตรวจตรา ในที่ลับยิ่งมียอดฝีมือคอยคุ้มกัน เนตรทิพย์เปิด ลายคาถาถักทอในส่วนลึกของนัยน์ตาฉินอิ่น เบิกเนตรทิพย์อีกครั้ง ภายในเนตรทิพย์สองยอดฝีมือแฝงตัวหลบซ่อนอยู่ หกบ่าวไพร่เดินลาดตระเวนตรวจตรา กระแสปราณชีวีปรากฏเด่นชัด ฉินอิ่นเห็นกระแสปราณชีวีของพี่ใหญ่ พี่สะใภ้และบุตรธิดา ตอนนี้สมควรหลับใหลแล้ว ในขอบเขตของเนตรทิพย์ ถึงแม้มีอาคารสูงสิ่งปลูกสร้างขวางกั้น กระแสปราณทั้งสิ้นยังคงไม่อาจเร้นรูป เจอละ พลันฉินหวินมองเห็นรังสีปีศาจสีเขียวเข้มสายหนึ่งในห้องของสาวใช้ เงาร่างพล่าเลือน แฉลบข้ามระยะทาง10 กว่าจ้างโดยปราศจากเสียง มาถึงหน้าประตูห้องแห่งหนึ่ง ผลักเพียงแผ่วเบา ดานประตูด้านในก็เลื่อนเปิดเอง สาวน้อยสวมชุดกระชับร่าง นั่งขัดสมาธิอยู่บนฟูกเหนือเตียง หน้านิ่วคิ้วขมวด <laughs> อีกเพียง3 เดือน ถึงจะหลอมรวม3วิญญาณจิต7วิญญาณกายของเขาอย่างแท้จริง ถึงตอนนั้นนับว่าสำเร็จการใหญ่ ในดวงตาสาดประกายเหี้ยมโหดน่าสะพรึงกลัว นับรวมเวลา6 เดือนที่ข้ารั้งอยู่ที่นี่ เพื่อพ่อค้ากระจ้อยร่อยผู้นี้ ข้าต้องเป็นสาวใช้ให้เขาถึง9 เดือน รอจนการใหญ่ของหัวหน้าลุล่วง คนที่เคยด่าทอข้ารังแกข้าในจวนนี้ ข้าจะจับกินให้เกลี้ยง ปีศาจเหี้ยมโหดตนหนึ่งถูกจิกหัวเรียกใช้ในฐานะสาวใช้อยู่นานถึงครึ่งปี จะไม่นึกเคืองในใจได้ยังไง แต่ทว่าตอนนี้สะกดกลั้นไว้เท่านั้น รอจนหลังเที่ยงคืน ฉินอันผู้นั้นหลับสนิทละ ยังคงไปสู่พลังหยางได้อีกครั้ง สาวน้อยหลับตา อดทนรอคอยเงียบๆ ทันใดนั้น ประตูเปิดผางออกอย่างไร้สรรพเสียง ไม่บังเกิดเสียงเอี๊ยดอ๊าดแม้แต่นิด แต่นางยังคงลืมตาขวับขึ้นอย่างสัมผัสฉับไว มองเห็นชายหนุ่มชุดดำผลักประตูเข้ามาทันที มันผู้นั้นเดินเข้ามาอย่างไม่สะทกสะท้านพร้อมกับคลื่นไร้รูปแผ่ซ่านจากร่างกาย ผนึก ขณะเข้ามา ฉินอิ่นสำแดงศาสตร์คาถา คลื่นแสงแผ่คลุมฉินอิ่นและสาวน้อยภายในห้อง แน่นอนว่าตาเนื้อแห่งปุถุชนย่อมไม่สามารถมองเห็นลำแสงนี้ ศาสตร์ผนึกกักขังปิดกั้นสี่ทิศ มีอานุภาพกักขังศัตรูและตัดขาดนอกใน ผู้อื่นไม่อาจได้ยินเสียง ทั้งยังปิดผนึกพลังฝีมือของศัตรู เป็นศาสตร์คาถาร้ายกาจแขนงหนึ่ง ฉินอิ่นปิดประตูแบบส่งๆ ศาสตร์คาถา ดรุณีน้อยสะท้านขึ้นในใจ ศาสตร์คาถาเป็นวิชาที่ได้จากการรู้แจ้งในธรรมชาติของยอดคนแห่งสำนักเต๋าสำนักพุทธ ล้วนเป็นความลับไม่ถ่ายทอดสู่ภายนอก สำแดงยากเย็นหาใดเทียบ ข้อกำหนดเบื้องต้นสูงยิ่ง สามารถสำแดงศาสตร์คาถา ยิ่งฉายให้เห็นความน่าหวาดหวั่นยำเกรงของชายหนุ่มชุดดำตรงหน้า ที่แท้เป็นปีศาจวิลาตนหนึ่ง ฉินหวินพึมพำ จดจ้องสาวน้อยเบื้องหน้า ภายใต้เนตรทิพย์ย่อมเห็นรูปลักษณ์ดั้งเดิมของนาง นางสวมชุดกระชับร่าง เดินลงจากเตียงอย่างหวาดผวา สองเท้าเปลือยเปล่ายืนอยู่ตรงนั้น เอ่ยเสียงอ่อน ผู้อาวุโสไว้ชีวิตด้วย ข้าแม้นอยู่ในจวนสกุลฉิน ทว่าไม่มีเจตนาร้าย ไม่มีเจตนาร้าย เช่นนั้นไฉนบนร่างของฉินอันประมุขจวน จึงมีแต่รังสีปีศาจของเจ้า อีกทั้งแทรกซึมเข้าสู่ผิวหนังอวัยวะภายในเล่า ฉินหวินไม่รีบร้อนลงมือ เนื่องเพราะมีจุดฉงนสงสัยมากมาย หากเป็นเช่นนี้ต่อไป ประมุขจวนแห่งนี้ เกรงว่าไม่นานก็คงป่วยหนัก แพทย์โอสถล้วนยากจะยื้อชีวิต มีเพียงตัวตาย อันใดนะ นางตื่นตะลึง อดน้ำตาคลอเบ้าไม่ได้ ข้าไม่ได้คิดทำร้ายฉินหลาง ไม่คิด ฉินอิ่นมองนางด้วยสายตาเย็นชา แต่เจ้ากำลังทำร้ายเขา ข้าไม่ได้คิดทำร้ายเขา ข้าไม่ทราบ สาวน้อยรีบประณามตนเอง ไม่ปิดบังผู้อาวุโส ข้าและฉินหลางรักใคร่กันด้วยใจจริง จะทำร้ายเขาลงคอได้ยังไง เพียงแต่ข้าเป็นปีศาจ ไม่กล้าบอกกล่าวฉินหลางมาโดยตลอด หรือข้าและฉินหลางร่วมอภิรมย์แล้วทำให้รังสีปีศาจแทรกซึมเข้าสู่ร่างกายของเขา ร่วมอภิรมย์ ฉินอิ่นแค่นหัวร่อ พลังหยางของเขาอ่อนแรงถึงเพียงนี้ ไม่อาจเป็นเพียงเพราะร่วมอภิรมย์ เกรงเพียงแต่เจ้าจงใจสูบพลังหยางของเขากระมัง อันที่จริงเพียงคราวเดียวก็สูบสิ้นแล้ว แต่เจ้ากลับสูบเพียงทีละน้อย มีเจตนาใดกันแน่ นางสถานวูบ มันผู้นี้ดูแล้วอายุเยาว์ ยังคิดว่าประสบการณ์ความรู้สามัญธรรมดา เดิมทีคิดตลบตะแลงให้ผ่านพ้น ฉกฉวยโอกาสหลบหนี ไหนเลยคาดคิด กระทั่งข้าสู่พลังหยางยังมองออก ข้าไม่ได้ทำร้ายเขา ไม่มีจริงๆ นางรีบปฏิเสธ ผู้อาวุโสท่านต้องเชื่อข้า มนุษย์และปีศาจรักใคร่ให้กำเนิดบุตรล้วนมี เพียงแต่ร่วมทุกข์ร่วมสุข ไหนเลยทำให้พลังหยางอ่อนแอถึงเพียงนี้ ฉินอิ่นหัวเราะเสียงเย็น ถึงตอนนี้ยังปลิ้นปล้อน ยังไม่กล่าวตามความสัตย์ ข้าไม่ทราบ น้ำตาไหลพราก ปวดร้าวหาใดเปรียบ แต่ฉับพลันก็ปราดพุ่งไปยังหน้าต่างด้านข้างอย่างไม่มีวี่แววมาก่อน ฉับไวเร็วรี่ เพียงพริบตาเปลี่ยนเป็นเงามายา มือขวางอกขนยาว กรงเล็บคมกริบปรากฏ ปัดป่ายรุนแรง คิดตะกุยแสงผนึกกักขังให้ขาดวิ่น รวดเร็วยิ่ง แต่ฉินอิ่นที่ยืนอยู่อีกฟาก ปราดเปรียวยิ่งกว่า แทบถึงข้างกายนางในชั่วพริบตา มือซ้ายยืดออกคว้าจับ นางตื่นตระหนกลนลานคิดหลบเลี่ยง แต่ว่ามือซ้ายที่คว้าจับข้ามมา ดูคล้ายธรรมดาทั่วไป แต่ไม่ว่ายังไงก็หลบไม่พ้น ห้านิ้วคว้าจับลำคอนางไว้อย่างง่ายดาย นางในตอนนี้แปรสภาพครั้งใหญ่แล้ว ทั้งร่างงอกขนยาว บนศีรษะก็ปกคลุมด้วยขน ใบหูกลายเป็นหูแมว สองตาเป็นสีเขียว รูม่านตาหดเป็นเสี้ยว ภายในปากยิ่งงอกเงย เขี้ยวแหลมคม นางยังคงดิ้นรน แต่ว่าพลังวัดกลางฝ่ามือซ้ายของฉินอิน ทะลักล้นเข้าร่าง ศาสตร์ผนึกกักขังสำแดงอีกครั้งในตัว นางไม่อาจต่อต้านอีกต่อไป ผลัก โยนเหวี่ยงอย่างไม่อีนางขังขอบ นางปีศาจแมวไปกองอยู่กับพื้น ว่ามา ต่อหน้าข้าไม่จำเป็นต้องมดเท็จ ไร้ประโยชน์ ไม่กล่าวเหตุผลที่ทำให้ข้าเชื่อ คงทำได้เพียงกำจัดเจ้าทิ้ง ฉินอวิ๋นข่มขู่ เขาจำเป็นต้องรู้สาเหตุที่ลงมืออย่างไร้ความปราณีต่อพี่ใหญ่ สูบพลังหยางนั้นพบเห็นได้บ่อยครั้ง ปีศาจส่วนมากสูบพลังหยางจากดวงจันทร์เพื่อบำเพ็ญตบะ หยินเพียงลำพังไม่เติบใหญ่ หยางเพียงลำพังไม่บังเกิด คิดผสมผสานพลังหยินหยางให้เหมาะสม ทำอย่างไรนะหรือ พลังของดวงอาทิตย์นั้นน่าสะพรึงกลัวเกินขีดขั้น พลังหยางของมนุษย์เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด พลังดูดกลืนและช่วยในการบำเพ็ญเพียรตบะของปีศาจอย่างยิ่งยวด ดังนั้นจึงพบเห็นปีศาจสูบพลังหยางได้บ่อยครั้ง ทว่าปีศาจตนหนึ่งยอมเสียเวลาครึ่งค่อนปี เพื่อสูบพลังหยางครั้งละน้อยนิด ทั้งยังยอมเป็นสาวใช้ ช่างสิ้นเปลืองเวลาเกินไป ระยะเวลาเท่านี้สามารถสูบพลังหยางเพียงบางส่วนจาก100 คนก็ถือว่ามากมายเหลือคณานับแล้ว ว่ามา ฉินหวินจ้องนาง กระแสอำมหิตครอบคลุม นางปีศาจวิลาสะท้านใจ รู้ดีว่าภายใต้เงื้อมมือของคนตรงหน้า ย่อมเข็นฆ่าปีศาจมาไม่น้อย มิใช่ผู้บำเพ็ญตบะที่เพิ่งออกมาเผชิญโลก ลอบขบคิดยามจวนตัว ไม่กล่าวก็ต้องตาย หากโง่เขลากล่าวออกไป เกรงเพียงยังต้องตาย ไม่อาจสนใจละ ได้แต่หาทางเอาตัวรอดจากความตาย ผู้อาวุโสตาแหลมคม ลูกเล่นเล็กน้อยของข้าไม่อาจเล็ดลอดสายตาท่านไปได้ นางเอ่ยสืบเนื่อง ข้ายอมตกระกำลำบากเป็นสาวใช้ที่นี่ สูบพลังหยางทีละเล็กทีละน้อย ด้วยหวังว่านานวันเข้า รังสีปีศาจของข้าจะแทรกซึมจนหมดจด บัดนี้ซึมเข้าผิวหนังอวัยวะภายใน อีก3 เดือนก็แทรกซึมเข้า3วิญญาณจิต7วิญญาณกาย หนังตาฉินอินกระตุกริกๆ ถึงตอนนั้นเมื่อเข้าสู่3วิญญาณจิต7วิญญาณกาย ต่อให้ยอดคนคิดรักษาก็อับจนหนทาง ถึงตอนนั้นหากเขาไม่ป่วยหนักจนเสียชีวิต ก็มีเพียงเจ้าของรังสีปีศาจอย่างข้าถึงช่วยชีวิตเขาได้ นางปีศาจแมวเล่า นับตั้งแต่นั้นเขาได้เพียงดำรงชีวิตโดยพึ่งพาข้า ทาสปีศาจ น้ำเสียงของฉินอิ่นเย็นยะเยือก รังสีปีศาจเข้าสู่จิตวิญญาณ เช่นนั้นก็หมดหนทางเยียวยาโดยสิ้นเชิง ได้แต่ดำรงอยู่โดยพึ่งพาเจ้าของรังสีปีศาจ แม้ตายถูกปีศาจบงการ กลายเป็นทาสปีศาจว่านอนสอนง่าย ไม่นับว่าเป็นทาสปีศาจ หากข้ายินยอม รังสีปีศาจยังถอนออกจากร่าง ปล่อยให้เขากลับมาเป็นปกติได้ นางกล่าวสืบต่อ ออกจากร่างเข้าสู่จิตวิญญาณแล้ว จะถอนออกจากร่าง เกรงว่าต้องสิ้นเปลืองเวลาหลายปีกระมัง ฉินอันพ่อค้าเล็กกระจ้อย ไม่ควรค่าให้เอ่ยถึง ฉินหวินเอ่ยเสียงเย็นเฉียบ เนื่องเพราะบิดาของเขาอย่างนั้นหรือ ฉินเลี่ยหูเป็นหนึ่งในสามมือปราบเหรียญเงิน เป็นบุคคลทรงอิทธิพลบารมีในเมืองกวางหลิง ข้าเพียงปฏิบัติตามคำสั่งของนายท่าน นางสารภาพ ส่วนสาเหตุนั้นก็ไม่กระจ่างแล้ว นายเจ้าอยู่ที่ใด ในเมืองกวางหลิงเจ้าค่ะ เพื่อเอาตัวรอด นางบอกแต่โดยดี พาข้าไป ฉินหวินเปรยตามองนางแวบหนึ่ง ข้ายินยอมนำทาง เพียงแต่ท่านต้องไว้ชีวิตข้า ข้าเป็นเพียงปีศาจตนเล็กๆ ถูกบีบบังคับถึงกระทำเช่นนี้ นางมองดูฉินหวิน พลางเอ่ยต่อรอง อย่าพูดพล่าม นำทาง ฉินหวินกุมไหล่นาง นางไม่อาจต่อต้าน หากท่านไม่ยอมมอบโอกาสรอดชีวิต เช่นนั้นข้ายอมตาย นางกัดฟัน ฉินหวินเงียบงัน นางวางเดิมพัน นางเชื่อว่า หากคนผู้นี้คิดช่วยฉินอัน ย่อมต้องตรวจสอบผู้บงการเบื้องหลังออกมาให้จงได้ เวลาเคลื่อนคล้อย นางหลับสองตาลง กัดฟันยืนกราน ได้ ข้ารับปากเจ้า ขอเพียงเสาะหาผู้บงการเบื้องหลังพบ มั่นใจว่ามันสั่งให้เจ้าทำ ข้าจะไว้ชีวิตเจ้าได้ ฉินอิ่นกล่าว ปีศาจแมวนึกดีใจ นางรู้ดีว่าผู้บำเพ็ญตบะในเผ่ามนุษย์นั้น ยิ่งพลังฝีมือแกร่งกล้า ยิ่งเป็นผู้เย่อหยิ่งทะนงตน ยิ่งให้ความสำคัญต่อคำสัญญา หนึ่งคำมั่นพันตำลึงทอง ไม่พลิกลิ้นง่ายๆ ท่านผู้อาวุโสมีเมตตา มอบหนทางรอดชีวิตแก่ข้า ข้านำทางท่านตอนนี้ นางเอ่ยอย่างต่อเนื่อง คว้าจับหัวไหล่ของนาง ฉินอิ่นทะยานจากจวนของพี่ชายอย่างเงียบเชียบ บ่าวไพร่ยังคงเดินตรวจตราในตรวน พวกเขาไม่ได้ยินเสียงความเคลื่อนไหวใดๆแม้แต่น้อย ทั้งไม่ทราบว่านางปีศาจวิลาที่ลักลอบแฝงตัวในจวนนานถึงครึ่งปี ถูกจับกุมแล้ว